เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกสาวเซอร์ไพรส์แม่เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาแม่กันนะคะ ว่าแม่จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ
เซอร์ไพรส์แล้วล่ะนัดบ่าย 2มาบ่าย 3เนี่ย
เรื่องงานไฟไหม้ไว้ใจ MadamPam ค่ะ เรื่องผมเสียไว้ใจอีกายค่ะ แม่กลัวเราเท แม่นอนรอเป็นคังคู่ใบเลยค่ะ ไม่ทราบว่าใครจะแต่งหน้าคะวันนี้ ดูคุณแม่นะคะ คุณแม่คังคูใบนะคะ สวัสดีค่ะ แม่คะ แม่เป็นอะไรคะ แม่ไม่ดีใจหน่อยเหรอคะ หนูมาเห็นว่าลูกสาวบอกว่าชอบมาก แต่แม่ทำหน้าเหมือนแม่ไม่ชอบหนูเลยอะ
จะร้องไห้อยู่แล้ว
โอ้ แม่จะร้องไห้มาดูก่อนไอ้ ขอบคุณค่ะ ไม่คิดไม่ฝันนะคะ
เซอร์ไพรส์มากเลยอะ
เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมคะ มันทำเพื่อที่ดินและก็มรดกค่ะคุณแม่ขาลูกสาวแม่น่ะ คุณแม่จะร้องไห้จริงๆอะเธอแม่น้ำตาจะไหลเลย
จะร้องไห้สิ
แม่
นัดบ่าย 2มาบ่าย 3:30เนี่ย
กูบอกแล้วงานไฟไหม้ต้องไว้ใจ MadamPam ช่างจะเทแม่หรือเปล่าแม่ยังลุ้นอยู่เดี๋ยว
เซอร์ไพรส์มากเลย
ไปแม่งั้นเราไปแต่งหน้ากันนะคะแม่ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ
นั่งคุยกับลูกสาวว่าแต่แม่ได้ชุดนี้แม่จะ มากเลย
<laughs>
ไม่คิดเลย
ยินดีด้วยนะคะ บ้านและที่ดินจะเป็นของคุณค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ แม่ร้องแล้วร้องแล้วหนึ่งนะคะ อันนี้แหละเคล็ดลับและความประทับใจดีๆ ในการที่เราถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยค่ะ
ไม่คิดเลยอ่ะ
นะ
จริง
ร้องเลย
มาดูทุกวันเลย
จองข้ามปีเลยนะเนี่ย จองข้ามปีนะ
แล้วก็ยัง
เดี๋ยวกูแต่งหน้าแต่เดี๋ยวกูนอนตรงนี้เลย นอนกับแม่
<laughs>
หนูถ่ายให้แม่มาก
เลย แม่
ชอบมากเลยเดี๋ยวตอนสวยก่อนแม่ตอนนี้ก่อนเลย
เอาตอนสวยก่อนไหม โอ้ตอนนี้ก่อน นะหัก ด้วยความพิถีพิถันนะคะ เราก็จะเลือกผมก่อนว่าผมอันไหนเนี่ยเข้ากับสีผมแม่นะคะ เพราะเราเนี่ยมีไว้เยอะมาก น้องกายบอกว่าต้องเป็นเบอร์2นะคะ ประหยัดไฟเบอร์5ได้ไหมไม่ได้ ประหยัดไฟแค่เบอร์2พอ ต่างกันไหมนิดเดียว แต่เราก็ต้องทำให้ได้นะคะ วันนี้เราก็ต้องจัดให้แม่สวยแล้วก็หวานที่สุดนะคะ เจ้าสาวเนี่ยเซอร์ไพรส์อ่ะมึงอ่ะน่าจะเซอร์ไพรส์กว่าแล้วล่ะ เพราะว่าอะไรให้แม่แต่งกับมาดาม คุณวิทย์คุณต้องพิจารณาตัวแล้วนะ
ทำไมจ๊ะ
วันนี้เนี่ยมีแต่คนบอกว่าตัวจริงฉันสวยมาก
แล้ว
ทำไมในกล้องทำไมกูไม่สวย
เห็นไหมน่ะที่เขาบอกตัวจริงสวยสายตาสั้นกันทั้งแก๊งเลยนั่นน่ะ
สายตายาวแล้วล่ะระดับนี้ฮะทั้งแก๊งอ่ะอย่าดูโทรศัพท์ใกล้มากนะคะดู ให้ดูอย่างนี้นะคะคุณแม่บอกว่าเนี่ยลูกสาวแต่งงานเนี่ยยังไม่ดีใจเท่าMadamPamมาแต่งหน้าให้เลยนะคะใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่
ใช่ค่ะตอนนี้คุณแม่ตื้นตันสำลักไปแล้วนะคะ <laughs> สำลักแล้วหนึ่ง
ตาเล็กไปแล้ว
น้ำตาเล็ดเยี่ยวราดไปแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยทั้งน้ำตาทั้งเยี่ยวเนี่ยไหลรวมกันแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาติดสกอตเทปตาสองชั้นให้ตาดูเนี่ยสวยเด้งขึ้นนะคะเพราะแม่เนี่ยตาเนี่ยค่อนข้างแบบดูช่องMadamPamหนักไปหน่อยหนังตาเลยย้อยนิดนึง <laughs> แม่โกรธหนูไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าหน้ายังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วแล้วมึงจะไปไหนก็ไปนะคะเมื่อกี้อีกายบอกว่าอะไรรู้ไหมเห็นโรงแรม
ว่า
feel ฝรั่งเศสมากแม่
เหมือนฝรั่งเศสมากแม่ปังปุริเยพอขับเข้าไปหาที่ลานจอดรถ ม่านลูด เข้าไปเขาลูดม่านแล้วเอาผู้ชายหนึ่งกระเทยหนึ่งเกย์หนึ่งไปทำอะไรกัน ห้องหนึ่งสามคนคงไม่ได้นั่งพักผ่อนธรรมดาแล้วล่ะ <laughs> เอาที่ติดสกอตเทปให้แม่นิดนึงนะคะหลับตานะคะติดให้สูงกว่าชั้นพับตานิดนึงเพราะว่าคุณแม่เนี่ยค่อนข้างหนังตาเยอะ ลืมตาค่ะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะแต่ถ้าเกิดยังช่วยไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วล่ะค่ะนะคะ
พบหมอโทนี่ค่ะ
พบหมอโทนี่นะคะทำตาสองชั้นเป็นMadamPamไปเลยนะคะเดี๋ยวติดให้คุณแม่อีกชั้นหนึ่งนะคะให้คุณแม่เนี่ยลืมตาได้ขึ้นมากกว่านี้นะคะสองอันไปเลย เห็นไหมช่วยได้ดูตาโตแล้วก็ดูเด็กขึ้นนะคะคุณแม่ดูเป็นเด็กหญิงม.ปลายสาวกระโปรงเหียนนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้นะคะคุณแม่โอเคไหมคะ ค่ะเดี๋ยวแม่บอกว่าเดี๋ยวกูจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไต่ถังแล้วก็ยกล้อให้มึงดู ด้วยความใส่ใจลูกค้านะคะเราใช้พับที่ซักแล้วเสมอนะคะอันที่ใช้แล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งเลยไหมอ๋อเปล่าค่ะให้อีนัดไปซักนะคะถ้ามันยังไม่ได้ซักก็เอาอันที่ไม่ซักนั่นแหละค่ะมาใช้ให้แม่ <laughs> นะคะตอนนี้เนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยมาเนี่ยคือเหมือนมาดูเหมือนกับกูมาออกงานอีเวนต์เลยนะคะนั่งเฝ้าไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะคะน่าจะเป็นไปได้ว่าMadamPamน่าจะรูปเยอะกว่าเจ้าสาวทุกคนจะถ่ายรูปกับกูเยอะกว่าเจ้าสาวแล้วหนึ่งนะคะทุกคนค่ะตอนนี้แม่เนี่ยโคตรดีใจเลยแม่บอกว่านี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งรอบนี้นี่ไม่รู้จะแต่งงานไหนแล้วเพราะลูกแต่งงานกันหมดแล้วไงแม่ก็แบบว่างานบวชก็ได้นะแม่ <laughs> จ้างไปดำหน้านาคก็ได้แม่สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะแล้วนี้นะคะเราจะแต่งให้แม่เนี่ยแบบชมแม่ไว้ก่อนจะชมไปเรื่อยๆแม่จะได้ไม่ขอดูกระจก
ไม่ตอนแรกบอกลูกสาวบอกว่าให้หามานะแม่ลูกสาวบอกว่าโอ๊ยต้องเป็นหมื่นหนูไม่มีตังค์หรอกหมื่นแม่ออกเองก็ได้
ค่ะ แม่ออกเองก็ได้ทุกคนคะดูนะคะแหวนตอนแรกเนี่ยอันใหญ่มากตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แล้วเพราะอะไรเอาไปจำน <laughs> นะคะจ่ายค่าแต่งหน้าMadamPam ลูกก็แบบว่าน่ารักนะคะเพื่อบ้านและที่ดินในอนาคตของหลาน มันก็ทำได้จริงๆนะคะเอาดูนี่ลง undertone สีเหลืองปุ๊บเนี่ยสวยนะคะรอยดำๆก็หายไปรอยคล้ำก็หายไปนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยหน้ากับกีคนละสีแล้วค่ะ นะคะ <laughs> มาแต่แกงแม่ไงลืมถามแม่ว่าคุณแม่ชื่ออะไรแม่เป็นความหวังเดียวของหมู่บ้านชาวประจวบ
เรียกสั้นๆก็คือฝนค่ะ
น้องฝนนะคะ
ถ้าเรียกเต็มก็สายฝนค่ะ
อืม
ฝนหรือว่าสายฝนนั่นเองนะคะอีกนิดเดียวจะเป็นกลองทิพย์แล้วค่ะ
ไม่ใช่สายฝนนี่คือว่ามันตัดไม่ขาดไง
อ๋อสายฝนตัดไม่ขาดตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดเยี่ยวแม่ตอนนี้เนี่ยราดเต็มพื้นแล้วนะคะเพราะหัวเราะหนักมากนะคะเมื่อก่อนร้องเพลงเนี่ยใครมีปืนเถื่อน <laughs> ฉันขอซื้อต่อนะจ๊ะพูดจริงนะจ๊ะใช่ไหมคุณแม่
ใช่
นะคะสรุปคือฝนธนสุนทรนั่นเองนะคะ
ใช่
ที่จ้างมาเนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ได้หลงไหลได้ปลื้มอะไรกับเราหรอกค่ะคุณแม่อยากฟังตลกมานั่งหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้เหมือน feel ว่าลูกสาวไม่คุยด้วยก็เลยจ้างกูมาคุยแทน <laughs> นะคะเนี่ยนั่งเฝ้ากูเต็มไปหมดเลยเนี่ย นั่งเชียร์นะคะอันนี้คือกองเชียร์นะคะคุณแม่ฝั่งนู้นเนี่ยเริ่มอิจฉาแล้วเนี่ยกูกัดไปหลายทีแล้วทำไมคุณแม่เขาไม่ตอบโต้คุณแม่บอกว่ารอให้มึงเสร็จก่อน <laughs> นะคะเกรงใจเจ้าภาพเขานะคะเดี๋ยวไปเก็บซองไม่ทันเราก็เต็มที่ค่ะเราก็ <laughs> ส่วนทางนี้นะคะก็นั่งยีผมต่อไปค่ะเริ่มบอกให้ลูกค้าไปปลูกผมแล้วนะคะ <laughs> เรามีฟาร์มผมนะคะแต่มีให้แต่ท้ายทอยค่ะด้านหน้าไม่มีให้นะคะเราก็เลยต้องสู้นะคะอีกายหวีทีละเส้นเลยค่ะ
เดี๋ยวยุบค่ะ
หวีเรียงเส้นเดี๋ยวยุบนะคะ
เดี๋ยวยุบค่ะ
แทนที่มึงจะงัดข้างในอย่าให้สูงมึงอะมางัดข้างนอกให้สูงนั่นอีควาย
แล้ว
สุดแล้วเหรอ
ใช่
มึงได้อีกนะเชื่อแม่
ข้างล่างเป็นเป็ด
ได้อีกได้อีกจริงๆได้อีกอย่าให้ต้องทำเองอย่าให้ต้องทำเองอย่านะ
มาลุ้นกันว่าหวีจะหัก
ลุ้นกันว่าหวีจะหักมึงดึงกิ๊บออกก่อนสิมันจะขึ้นปะล่ะ
ไม่ได้ติด
ไม่ได้ติดด้วยถ้าแม่เรื่องมากเอาไดเขกหัวหนึ่งที <laughs> นะคะตอนนี้เนี่ยเจ้าสาวบอกว่ากูเริ่มคิดผิดแล้วแม่บอกว่าเริ่มเกลียดแล้วนะคะ ตอนนี้
ไม่ได้กลัวแม่สวน แม่สวนด้วยอะไรรู้ไหมคะ
นี่ อะไร
ส้นตึกที่จอดอยู่นั่น
<laughs> นี่หลายคนบอกที่MadamPamแต่งให้เนี่ยบางคนก็ชมว่าสวยบางคนก็ชมว่าไม่สวยแต่ของแม่เนี่ยรู้สึกดีใจมากกว่าได้ชุดโคโควาที่หนูอยากได้อีก
ค่ะ
<laughs> ถามว่าเพราะอะไรแม่บอกว่านี่แหละที่แม่ใฝ่ฝันแม่อยากได้รูปติดไว้ข้างฝาแล้วใหญ่กว่าของเจ้าสาว เจ้าสาวใหญ่ขนาดไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆของกูใหญ่กว่า
อ่า
นะคะ
ฝันที่เป็นจริง
ฝันที่เป็นจริงนะคะยิ่งกว่าได้รถเข็นอีกนะคะ <laughs> กว่าจะได้ผมทรงนี้ของคุณแม่มาเนี่ยอีกายพ่นสเปรย์ไปหมดกระป๋องแล้วนะคะคุณแม่จะได้ไม่เรื่องมากรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
เมาสเปรย์
อ๋อ
แม่เมาสเปรย์แล้วแม่ก็จะแบบ
<laughs>
ตอนดูกระจกสวยไหมคะแม่ สวยค่ะ เมาสเปรย์นะคะ จบแล้วนะคะ
คัดยัง
คัดไปสิ กูให้คัดตั้งนานแล้ว
<laughs>
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราแต่งคุณแม่กำลังสวยหวานฉ่ำนะคะฝั่งทางนู้นก็อิจฉาส่วนฝั่งทางนี้ก็นั่งนึกว่ากูจะไปต่อทางไหนดีนะคะเราก็บอกว่าให้ถ่ายรูป before ไว้ก่อนเหมือนกับแบบว่าเพิ่งขึ้นจากน้ำอะค่ะอ๋อไม่ใช่เพิ่งขึ้นจากสระว่ายน้ำเป็น feel อแมนด้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นนางเงือกเพราะผมสวยมากนะคะคุณพี่เขาอะผมคุณพี่เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะไม่เคยเข้าร้านทำผมเลยใช่ไหมคะ อ๋อประหยัดนะคะเก็บตังค์ไว้ให้ลูกซื้อรองเท้าผ้าใบไปโรงเรียนเราก็เลยบอกว่ากายทำหางม้าไหมดัดลอนหางม้าธรรมดาไม่ได้ต้องดัดหางม้าแบบอลังการ
อืม
และที่สำคัญด้านข้างต้องพองซ้ายขวาต้องพองเท่ากันแต่ว่าข้างบนเนี่ยขอสูงถึงเพดานถ้าเกิดไม่ถึงเพดานมึงอย่าหยุดกายดูสิผมสวยขนาดนี้นะคะเรื่องผมเสียไว้ใจกายได้ค่ะกลับบ้านปุ๊บเนี่ยได้เข้าร้านเสริมสวยแน่นะคะ ยีซะแน่นจนหวีไม่ออกเลยค่ะ
ไม่ล้างสระให้
ไม่ล้างสระให้สรุปล้างไม่ได้นะคะต้องโกนอย่างเดียวนะคะ แล่นกูแล้วไหมล่ะ <laughs> ทำไมพี่อีเจ้าสาวเนี่ยต้องถือโทรศัพท์ไว้ตลอด
<laughs>
อัปเดต
ใช่เจ้าสาวกลัวไปไม่ทันเจ้าสาวเสร็จยัง
เอาละค่ะตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้แม่ดูกระจกดีกว่าไม่รู้แม่ชอบหรือเปล่านะคะตอนนี้เนี่ยคุณแม่หน้าเหมือนใครรู้ไหมคะแคทลียามาลาสี ปูนาขาเกนะคะหรือว่าจะปูหนีบอีปิก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวให้คุณแม่ดูค่ะ ถือสิคะ <laughs> ยังงงกับชีวิตอยู่อ่ะ
เธอทำแม่ช็อกไปเลย <laughs> รอแม่ไปแต่งตัวก่อนดีกว่า
ไม่ตอนนี้กูงงอยู่แม่คิดอะไรอยู่ แม่
สวยค่ะ
ชอบไหมคะ
ค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
สายตายาวสายตาสั้นคะ
ยาวเป็นกิโลแล้วค่ะ
ยาวเป็นกิโลแม่เงียบไปเลยแต่งหน้าเสร็จแม่เงียบเลย
ก็บอกแล้วไงว่าทีหลังให้ลูกค้าใส่ชุดก่อนแล้วค่อยดูทีเดียว
ไม่ก็ให้ดูอย่างนี้เนี่ยกูจะได้ทุบถูก
<laughs>
อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เราจะต้องจดจำและจารึกเอาไว้นะคะคุณพี่ก็คือลูกสาวของคุณแม่น้ำฝนเมื่อสักครู่นี้คุณพี่ชื่อน้ำอะไรคะ
ชื่อฝันค่ะ
อ้าว
ฝัน
ชื่อน้องฝันพี่ฝันแต่ว่ากูงงมากแม่ชื่อน้ำนู่นน้ำนี่อะไรอย่างเงี้ยลูกต้องชื่ออะไรอย่างงี้ตอนแรกกูคิดว่าชื่อแม่น้ำหนึ่ง <laughs> จะให้ใบหวยให้หน่อย เมื่อหันไปทางโน้น เจ้าสาวร้องไห้แล้วหนึ่ง ชุดเรียบหรูดูดีวนิดาก็ต้องตายไปเลย
อ่า
เจอหม่อมแม่เข้าไปเนี่ยพระเกศาเลียงเส้นนะจ๊ะ เอาสิ
คุณขับรถด้วยดิมึง
ขอคนขับรถ
ใช่จะได้ไปนอนในรถแล้ว
<laughs> ให้กูกันคิ้วเขาก่อนแป๊บหนึ่งฮะ
เห็นไหม บอกแม่แล้วว่าชุดอาบน้ำไม่ส่งต้องใส่ชุดเต็ม
ชุดอาบน้ำไม่ส่งใส่ชุดเต็มไม่แม่เขาบอกว่าสวยแหละแต่ไม่กล้าพูดกลัวกูด่า
ความฝันของทั้งชีวิตก็คือตรงนี้แหละที่มาดามแต่งให้
โอ้ โห
หน้าแม่แบบจริงใจมากเลยนะคะ
ทันทีที่แม่โอนเงินให้เมียผมก็จะบอกว่าความฝันของฉันคือตรงนี้แหละ
เดี๋ยวแม่ไม่ต้องโอนแม่จ่ายสดเลยจ้า
จ้า เอาสิลดไหมล่ะเจ้าสาวโทรมาถามว่าไปถึงไหนแล้วเมื่อไหร่จะมาถึงมึงไม่ต้องห่วงแม่หรอกมึงห่วงตัวเองก่อน backdrop มึงยังจัดไม่เสร็จเลยเชื่อไหม
เชื่อ
เราติดสกอตเทปให้คุณพี่ฝันนิดนึงค่ะพี่ฝันลืมตาค่ะตอนนี้นะคะปัญหาของพี่ฝันคือตาสองข้างไม่เท่ากันเนื่องจากเมื่อ น่าจะเมื่อวานเนาะน้ำอะไรไม่รู้เข้าตา
<laughs>
นะคะ
น้ำฝันน้ำฝัน
น้ำฝันเข้าตาแล้วหนึ่งนะคะเราก็จะติดสกอตเทปให้ตาดูใกล้เคียงกันนะคะหลับตาค่ะ
อยากทราบว่าเป็นความจริงไหมครับที่แพมพูด
การคิดได้ไงเนี่ย
เรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริงค่ะนะคะที่พูดได้เนี่ยเพราะ MadamPam มีประสบการณ์มาก่อนนะคะเราก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ
ที่เราผัวตก
อ๋อคิดว่าผัวตอบไม่เขา
เมื่อกี้แม่ก็กำลังจะพูดนะว่า MadamPam มันมีประสบการณ์เยอะ
พอสวยแล้วพูดได้ไงพูดเก่งไงพอสวยแล้วพูดไม่หยุดนะคะเราจะแต่งเนี่ยให้พี่ฝันเป็นลูกครึ่งสาวแอฟริกันอเมริกันไปเลย
อืม
นะคะเนี่ยดูสิตาสวยแล้วนะคะได้แค่ตานี้แหละ <laughs> พี่ฝันเดี๋ยวเนี่ยน้องเขาอยากจะแสกกลางหรือแสกข้างพี่ฝันบอกว่ายังไงก็ได้ใช่ไหมคะ อีกายหล่อนจะทำผมทรงอะไรให้พี่ฝัน
ทรงแองเจลีนาโจ
แสกกลาง
แสกกลางยงยง
ยงยงแบบแองเจลิน่าโจซิงฉือ
โจ
<laughs> ไม่ใช่โจลี่นะโจซิงฉือ
แหม แหมอู่ม่งตาก็เข้าใจเล่นมุกนะ
แหม อยากได้แบบนั้นใช่ไหม
<laughs>
สาม
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปกันนะคะทำพิธีแล้วค่ะไม่ถึงหน้างานสักทีนะคะถ่ายรูปอยู่ที่บ้านจนเมมเต็มแล้วนะคะและขณะนี้เนี่ยยืนกัน4คนตอนแรกเนี่ยยืน3คนเป็นเจนุ่นโบพอมา4คนปุ๊บเป็นสาว girl ไม่มีกรุ๊ปนะคะ <laughs> เป็น3สาว girl ไม่มีกรุ๊ป4สาวเกาหลีนะคะวงแบ็คพิงค์ค่ะ <laughs> และมีพิงค์แล้วนะคะแบ็คเนี่ยให้ดูตรงไหนรู้ไหมคะ
ตรงไหนจ๊ะ
กีค่ะ
ทะลึ่งจริง
แบ็คพิง
และแล้วมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
โดนแกงแล้วแม่
ใส่กระโปรงตัวไหนขาดตัวนั้นทุกที
<laughs>
สไตล์คิมคาร์ดาเชียนมั้งคะ
รวมแล้วหนึ่งนะคะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
ทำไมแต่งหน้าช้าก็เพราะอะไรเพราะมึงเนี่ยแหละคุณวิทย์ แย่แต่รูนั้นแหละรูกูเนี่ยไม่แย่เลยเนี่ยมองขึ้นด้านบนนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะให้
เจ้าสาวดูกระจก
เจ้าสาวดูกระจกนะคะคุณฝันนะคะฝันเปียกหรือฝันแห้งคะนะคะอันนี้คุณแม่แบบว่าเสร็จแล้วไงนั่งยิ้มแล้วไงคะนี่ลูกสาวนะคะถือกระจกค่ะ แล้วดูเองนะคะ
โอ้สวยมากเลยอะ
<laughs>
สวยสวยเกินไม่ดี
จำตัวเองไม่ได้
reaction คนละอย่างกับคุณแม่เลยคุณแม่ดูแล้วคุณแม่เงียบ
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเคสที่เราภาคภูมิใจนะคะ
แป๊บหนึ่ง
อาจารย์ใหญ่เราสวยมากนะคะ
รอเปลี่ยนชุดก่อนเถอะ
เราเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนแล้วพร้อมรูดนะ เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราส่งแขกกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าอะไรคะเขาต้องรีบไปงานกันแต่ว่ามัวแต่บ้าถ่ายรูปกันอยู่นะคะเลยยังไม่ได้ไปงานเอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกไฟดับเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ เปิด
นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ